ธนบัตร10บาทแบบที่11นะครับ ธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นธนบัตรในแบบที่11นะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด5ชนิดราคานะครับอันได้แก่5บาท10บาท10 20บาท100บาทและ500บาทนะครับ ธนบัตรนี้ผมรับซื้อ นะครับธนบัตรชนิดราคานี้ นะครับประกาศรับซื้อเลย นะครับเรามาดูรายละเอียดของธนบัตรนะครับก่อนที่เราจะไประบุราคานะครับว่ารับซื้อกันที่เท่าไหร่ รายละเอียดของธนบัตรนะครับ10บาทแบบที่11นี้นะครับด้านหน้าจะ เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับทรงเครื่องแบบ บรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คุย นะครับ นี่คือภาพด้านหน้านะครับขนาดของธนบัตรนะครับมีขนาด7เซนติเมตรคูณ 13.5 เซนติเมตรนะครับมีการประกาศออกใช้ธนบัตรชนิดนี้นะครับ ลงวันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2512 นะครับ วันประกาศออกใช้จริงนะครับวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2512 นะครับปีพุทธศักราชเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่าน ดูนะครับด้านหลัง นะครับของธนบัตร พลิกกลับมานะครับด้านหลังของธนบัตร ภาพประธานด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับ โทษทีวนารามนะครับ ธนบัตร10บาทนะครับแบบที่11นะครับ ผมรับซื้อจำนวน1แหนบนะครับ1แหนบมีทั้งหมด100ใบนะครับขึ้นไป มีทั้งหมด100ใบโทษทีนะครับผมรับซื้อ100ใบในราคา 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทถ้วน100ใบในราคา 10,000 บาท นะครับ ขอสภาพของธนบัตรนะครับเป็นแบบ UNC นะครับคือไม่ผ่านการใช้งาน เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะขายเป็นใบนะครับ ผมรับซื้อสภาพ UNC นะครับ ใบละ100 บาท นะครับใบละ100 บาท ถ้ามี100ใบนะครับรับซื้อเต็มๆเลย 10,000 บาท นะครับ ใครมีก็ลองส่งมาให้ดูก่อนได้นะครับชอบพอราคายังไงก็ ว่ากัน นะครับ สำหรับธนบัตร10บาทแบบที่11นี้นะครับค่อนข้างหายากแล้วเพราะว่ารุ่นผมเนี่ยก็ไม่ได้ ใช้ธนบัตรหมุนเวียนชนิดนี้นะครับแบบนี้แล้วนะครับ เพราะนั้น จะ เริ่มหายากขึ้น นะครับแต่ถ้าใครมีแหนบหนึ่ง นะครับ แล้วคิดว่าราคา10,000เนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับคืออยากได้ราคาที่สูงขึ้น นะครับก็คือถือว่าผมรับเต็มๆเลยคือ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท นะครับสำหรับ1แหนบ นะครับมี100ใบขอเป็นสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับแต่ถ้ามีคราบ เรียกว่าสนิม คราบ น้ำตาลนิดๆหน่อยๆนะครับก็ได้ ลองส่งมาให้ดูก่อนนะครับตามช่องทาง Facebook/BankTalk นะครับหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ดูนะครับว่าคุณมี ธนบัตรนะครับแบบไหนที่จะมาให้เรานะครับผมจะได้เก็บเอาไว้ นะเก็บเอามานะครับ